สวัสดีจ้าเซลก้อยคู่ปวตาบรรดุมจ้ามือนีน้าจ้าก่อยจะผ้าเบิงรถรอบรอบลานคู่ปวตาเฮ้าน้าจ้าไปเบิงกันจ้ามีรุนใดแน่น้าจ้าไปช่มกันจ้าจ้าเดี๋ยวมือนีน้าจ้าก่อยจะผ้าช่มหลังบาทน้ำน้าจ้าที่ลูกค้าเห็นอยู่นี่คืออุปกรณ์ต่อพ่วงรถมือสองน้าจ้าอันนี้คือรถตะลีมือสองน้าจ้าขายไปพร้อมรถน้จ้าหากลูกค้าเก้าต้องการกะมีขายคือกันจ้า รถที่เข้าซื้อไปเนาะจ้าก็จะมีตัวรถใบมีดผ่านเนาะจ้าไอตัวหนึ่งเนาะรถมือสองก็สิติดผ่านไปตัวหนึ่งนั่มก็จะเป็นพวกผ่านมือสองจาหากลูกค้าท่านใดบต้องการผ่านมือสองเข้าก็จะมีผ่านยี่ห้อหนึงจะเป็นยี่ห้อแม็กเจ้จะเพิ่มเงินถ้าเป็นรถสี่สิบแรล้งก็สะเพิ่มยูป,ประมาณหาพันจะในผ่านไม่ไปเลย แต่ถ้าเป็นพานอ่าถ้าเป็นรถซีเจ็ดารซีปแป้งก็จะเพิ่มอยู่ประมาณหมื่นหนึ่งจาเพวพวพาาน่นละรุน่นนี่ราคาเท่าสิแตกต่างกันเนาะจ้ะตามขนาดพานเนาะจ้ะอ่าอุ่นใจได้เลยจ้ะรถนี่คือที่เขาเห็นอยู่ตอนนี้เนาะจ้ะรถมาหมาๆ่ๆม,ม้จะมาเมซานี้เองจ้ะอันนี้คือรถมาไม่เนาะเข้ายัางให้ชมกันรถพานในรางเลยจ้ะ ล้างเซ็ตกะสียไปจอดนาบ้านเนาะจ้าอันนี้ผ้าเบิงบรรยากาศเนาะเบิงไตนาล้านลายเข้ามาเบิงหลังบ้านนะ้ำ <c oughs> จะเป็นแบบนี้จา้าเห็ดรถงามๆออกไปเอ่อไวโชวลูกค้าขายนาล้านก็จะเบื้องลังเป็นแบบนี้จา้ารถมาเข้ากับมีการล้างอาชีพปก่อนเนาะจา้าเสร็จแล้วเข้ากับจไปจอดโชว์ลูกค้านาบ้านเนาะจา้ารถช่วงนี้เขามาหลายจา้าม่ทางเลือก <c oughs> จะสี่สิบห้าสิบแรงนะจ้ะสี่สิบแรงนี่การราคาเริ่มต้นกับยูประมาณสี่แสนกว่าบาทจ้าดาวยูตอนนี้กับสามหมื่นสี่หมื่นนะจ้ะขึ้นไปจ้านี่คืออุปกรณ์ต่อพ่วงน้ำจ้าสี่สิบแรงห้าสิบแรงจ้ารถมาใหม่ๆนะจ้ะสร้างกับที่นี่การอ่าางอาชีพก่อนจ้าไปจอดทว่หนาร้านนะจ้ะ อันนี้ชมบรรยากาศทีมาาไม่เนาะจะอะส่สิบแรงหาิบแรงหลายๆจ้าตอนนี้บรรยากาศหลังบาสน่านนะจะกผ่านมือสองนี่ก่อนส่งเข้ากับสิมีการปรับตรวจเช็คสภาพก่อนเนะจะก็จะประมาณนี้จ้ะน่สางตรวจเช็คสภาพผ่านใบได้บินหรือว่าใบได้แบบ ข้งแตกนะจ้ะเข้าก็จะไปเบิกผานไม้มาใส่ห้คือผานมือสองนี้คือเอาไปคือพร้อมใส่งานจ้ะบ่ไดดเอาไปแบบเอาไปสองต่อจ้ะคือเข้าปับสภาพใหมก่อนอันนี้คือเข้าสองผานเนาะจ้ะปับสภาพใหมยหม้คือเอาไปพร้อมรถนี้คือพร้อมใส่กันไปเลยจ้ะอันนี้คือผานมือสองจ่ะทาเข้าเลือกผานมือสองไปน้ำรถเข้าก็จะเอาเขาสองก่อนจ้ะตัวเช็คทุก โตเนาะก็ว่าได้โอเคจ้ะอันนี้คืออุปกรณ์ที่เข้าสิบไปพร้อมรถเอามาตรวจเช็คไกวกนจ้ะเพราะว่าจะเป็นมือหนึ่งมือสองนะจ๊ะอุ่นใจได้จ้ะอันนี้คือบรรยากาศหลังลานนะจ๊ะบระเดมายางให้เบิ้งโดนแล้วมือในเปลี่ยนบรรยากาศยางหลังบานล่องเบิ้งจ้ะ <c oughs> เดี๋ยวหอาไปชมในลานกันเนะจ้ะเดี๋ยวยางไปเรื่อยๆนะจ้ะ มือในบรรยากาศกะคึมจักหน่อยจ้ะอันนี้ล้างลานคู่วตาบรรดุงเฮ่าจ้ะลูกค้าท่านใดเนาะอยากซื้อรถมือสองบบมันใจกะโทรหาเซีก่กไกยได้จ้ะเอาสภาพให้ใหม่ก่อนทรงจ้ะคือพร้อมใจ้งานกันไปเลยจ้ะอันนี้คือรถรถที่อ่อมือสองอามาทถสีเนาะจา้ะเห็ดสีรอบขั้นเนาะจ้ะ ก็จะประมาณนี้รถมือสองนะจ๊ะนี่โบเมนรถมือหนึ่งจ้ะสีสิบแรงมือสองเออท่ากับสิ่ปับทำสีหลอบขั้นนากงหน้าก,ก,ก,กาเพ็ดไม้เมื่อจ้ะวันกาดปับสภาพรถขั้นนี้ก็นาจะเซ็ตแล้วจ้ะประมาณเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ก็ว่าได้มันกบโบไม่คือรถมือหนึ่งนะจ้ะ อันนี้ก็บแบบสุดยอดเลยสภาพารถ40แรงมือสองจ้าจากที่เขาสนิมนะจา้าที่แบบมีสนิมเคาะแคือเข้ากลมาปรับพนสีเคาะพนสีไม่ออกมาอย่างสวยงามจา้าคุปต้าบันดุงเฮดไดทุกอย่างจา้ารถมีรับประกัน้ะจา้าโอเคจา้าเ,เดี๋ยวเข้ายางเบรงรถในลานน้ำอีกเนาะ จ้าที่เห็นอยู่นี่ก็คืออุปกรณ์มือหนึ่งละจ้าอุปกรณ์มือหนึ่งจ้าอุปกรณ์มือหนึ่งเข่ากับมีหลายอย่างจ้าบอกว่าจะเป็นพานลอตเตอรี่นะจ้าซื้อรดมือหนึ่งกับพร้อมอุปกรณ์สามชิ้นได้เลยละจ้าพร้อมส่งเลยจ้าเดี๋ยวพยังกลับไปชมใน้านน้ำจ้า อันนี้พี่ขาเห็นเนาะจ้ะก็จะเป็นรถ BFC เจ้า BFC มอเอาไปลงหน้าลงไฮออยเขาลงออยเนาะจ้ะส่วนรถบุ้งกีนี่ก็คือเป็นบุ้งกีเกษตรเนาะจ้ะเพื่อนเกษสิเอาไปตักเขาตักมันเนาะจ้ะตักป่ามเนาะเป็นบุ้งกีเกษตรเนาะจ้ะอันนี้ก็จะเป็นรถเกียวจากเจ็ดสอุ้มจ้ะลอทรงจ้ะจ้ะ ต,ติดอยู่นี่กับคือรอเลกรองามงาม,งามดีล่ะจ้ารถเกียวติดแอร์ก็รอส่งจ้าสวยๆไปเลยจ้าเดี๋ยวพังยังไปชุ่มอรถเกาหานะจ้ารถเกาหาม่กับมี่นะจ้าฝัง่งนั้นนี่รถเข้ามาอ,อ่อเมือว่านนี่จ้าเอ็มเก้าห้าสี่ศูนย์จ้า รุ่นนี้คือส่วนมากลูกค่ะเช่าให้อ้อยนอกจากเหรนอ้อยหลายๆนอกจากพื่นกระสีเอาอไปทํำไรอ้อยส่วนมากจะมีพื้นที่หลายๆเนอกจากหรือว่ารับเมาสทมที่นอกจากเฮ็ดงานใหญ่จะรุ่นนี้มอออกไปเฮ็ดน้ำไฮอ้อยหรือว่ารับเมาทมที่จะกระสีมอ,อกับรุ่น เเกาหาคู่ตาบันดุงเฮานะจ๊ะก่ะมีรถให้เลือกหลากหลายอุ่นใจได้จ้ะรถเกาหานี่ก็ยังบ่มีเจ้าของเด้อจ้าสอบถามรายละเอียดเขามาได้เลยจ้าเดาจักบาทเนาะพรในจากปีเนาะจ้าค้างวันจากบาทเนาะจ้าติบต่อสอบถามมาหากอยได้เ้ยจ้าอันนี้คือ M9540 จ้ารถมือหนึ่งแกะกล่องไปเลยจ้าเคจ้าจ้าฟังข้างนี้ก็จะเป็น MUC9 เก้าจ้า MU4902 จ้ามีตัวรถใบมีดอผ่านโรดตอรี่เนาะจ้าท่าหน้าก็ได้จ้าหรือว่าหน้าบกพยลมเนาะจ้าใส่รถรุ่นนี้ได้หรือว่าเฮดไห้อ้อยก็ได้ควบคู่กันไปเลยจ้า มีหลายคันเลยจ้าขามาจัมาจองได้เด้อจ้าโปรโมชั่นเดือนนี้จ้าวิเศษสุดเลยจ้าคางกันนี้ก็จะเป็นรถเกียวด้วยจ้าคูปอตาบันดุงหฮารถเกี่ยวก็หลายหลายจ้าตีนีพร้อมด้วยเลยจ้าเพื่อดูเก็บเกี่ยวนะจ้าโปรโมชั่นห้างหลากหลายเลยจ้าเพ่เฝ้ากันติดต่อกันเขามาด้วยจ้าเดี๋ยวไกลพ่อไปชมนาล้านอีกเด้อจ้าเดี๋ยวตามกันมาเลยจ้า ที่คู่โปตาบันนุ่งเฮาเนาะจ้ะรถลลยจ้ะตอนนี้รถเยอะมากจ้ะรถเยอะมากจ้ะราะว่าจะเป็นรุ่นบีรุ่นแอรุ่นเอ็มเนาะจ้ะรถเกียวเนาะจ้ะมีเป็นสต็อกหลายๆขั้นเลยจ้ะเต็มสต็อกเลยจ้ะลูกค้าท่านใดมองหารถไถหรือว่ารถเกียวเนาะจ้ะ ก็รู้ว่าจะไปทางไหนกะที่คู่ตาบรรดุงยินดีตอนรับด้วยจ้าเขามาเลือกเบิ่งกันจ้าเขามาเลือกมาชมกันจ้าผมโมสั่นคอยสอบถามกันน้ำเซลล์ไก่ด้วยจ้าโอเคเลยจ้าหลายจ้าตอนนี้รถเยอะมากจ้ารถเยอะมากจ้ารา่ว่าจะเป็นรุ่นบรุ่น L อรุ่นเอเนาะจ้ารถเกียวเนาะจ้า นี่เป็นสต็อกหลายๆขั้นเลยจ้ะเต็มสต็อกเลยจ้ะลูกค้าท่านใดมองหารถไทหรือว่ารถเกียวนาะจ้ะบร่าจะไปท่างใดกะที่คุวตาบันดุงยินดีต้อนรับด้วยจ้าเขามาเลือกเบิ่งกันจ้าเขามาเลือกมาชมกันจ้าผม,มสั่นค่อยสอบถามกันน้ำเซลล์ไก่ด้วยจ้าโอเคเลยจ้า ฟังนา้าร้านที่จอดโชว์อยู่นี่ก็จะเป็นรถมือสอง้ะจ้ะมือสองตามสภาพอยู่จ้ะฟังทางนี้ก็จะเป็น4ี่ซิบแป้งจ้ะส่วนใหญ่จ้ะอีกฟังก็จะเป็นหาสิบแป้งนะจ้ะผสมกันไปกับี่ซิบแป้งจ้ะลูกค้าท่านใดเขามากคุปต์ตาบรรดุงบ๊อบิดวังจ้ะมีรถให้เลือกหลายจ้ะเดี๋ยวมองไปด้านหลังนั่งทางนี้ก็ซดชี่เลยจ้ะ หลายหลายซูตนั่นก็นจะเป็นรถคุดมือสองแล้วจ้ารถคุดมือสองสามตันจ้ะสอบถามราคาไล่ละเอียดกันเขามาได้จ้ะมีให้เลือกหลายคันเลยจา้จาจ้าคุปตาบรรดุงห้ากะขายทั้งรถมือหนึ่งมือสองแล้วจา้าผูกค้าท่านใดอ,อยากเของมาชมหรือว่าอยากคุยทางโทรศพัพท์กะ ไยฝากเบอร์ไว้จ้าที่นี่คือคู่บัวตาบานดุงจ้ามีมองเดียวจ้าตั้งอยู่ถนนบ้านดุงน้องเมฆจ้าคู่บัวตาบานดุงจ้าอยู่อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรเนะจ้าถนนบ้านดุงน้องเมฆจ้าผู้ใดมาบอหอดหรือว่าลงทางกะโทรเขามาสอบถามทางใด้อจ้าถายอยู่้ะจ้าสอบถามกันเขามาหลายๆจ้า จ้าจ้าส่เห็นอยู่นี่อ๋อทั้งนี้ก็จะเป็นรถรุ่นแอลาศูนเน้ะจ้าแอลาศูนแมนเมือนเลยจ้าในหนารานจ้าหนารานคู่บัวตาบันดุงเฮาจ้าเราก็มีรถมาทรงพอมจ้ารถอยู่ในลานขายยบ่เหมือสั้งมาใอม่หรืจ้ามาเพื่อลูกค้าเลยจ้าอ่ากำลังเอาลงนี่กำลังเอาลงนี่เนาะจ้า ก็จะเป็นรถรุ่น M จ้ารถรุ่น MU 4902สี้นี่เองจ้ารถรุ่น MU 4902สี่เก้นองเปลี่ยนยูทั้งรถอีกรุ่นนึงก็จะเป็นรถขีบด้วยจ้ารถคีบอ้อยแล้วก็รถเกี่ยวจ้าเข้ามาใหม่เลยวตาบดุงเขาจ้านี่คือหนาลานด้วยจ้า มองกันไปรอบๆเลยเป็นศูนย์บริการมาตรฐานจ้าศูนย์บริการมาตรฐานคุบตแม็กศูนย์บริการมาตรฐานข้างนี้ก็จะเป็นนา,า,นา,าลานเฮ้าจ้าขายลานเฮาขายทั้งเมื่อหนึ่งเมื่อสองนะจ้าติดต่อกันเขามากหลายๆลายเลยจ้ามือนีขอบคุณจา้าจ้าใก้กระเพาะเบิงรถรอบๆลานที่คุวตาบรรดุงเฮ้าเหรอเนะจ้า เพรว่าจะเป็นมือหนึ่งมือสองนะจ้าที่คู่บัวตาบันดุงเฮามีรถให้เลือกหลากหลายจา้าลูกค้าท่านใดสนใจรายละเอียดนะจา้าเพรว่าจะเป็นเงินดาวนะจา้พจาพรจักปีนะจา้าคางวดจักบาทนะจา้าสอบถามรายละเอียดกันเข้ามาที่เบอร์เซลก่อยไดจา้าเบอร์ก้อยจา้า098 205 73 5 5หาจ้าไ้าอดีไล่์้า3ึ่จา้า ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามไปในเด้อจ้ามือนี้ขอบคุณจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย Do you wanna know? Well, been about you. And you I I to you day about want know? have Because Now thinking I I feel some Bad as the sun. Come on, you come along. And it feels so bright. It's like luck is raining on me. Go and follow your heart. Doesn't matter how far. There is so much love to give. Something's telling me this time. Baby, baby, now. It's you, yeah Boy, don't wanna show me now